เรื่องสยองขวัญนี้เริ่มต้นขึ้นจากบันทึกลับของลูกเรือวิจัยล่าวาฬชาวญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่ล่องเรือฝ่าความหนาวเหน็บอยู่ที่ขั้วโลกใต้ พวกเขาได้พบกับร่างสีขาวขนาดมหึมา และเรียกมันว่านิงเง็นซึ่งหมายถึงมนุษย์ยักษ์ เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มีผิวกายขาวซีด เรียบเนียน และยืนสองขาเหมือนคน แต่มีความสูงถึง 30 เมตร พร้อมใบหน้าที่เกือบจะว่างเปล่า มีเพียงดวงตาสีดำโพลน และปากที่ฉีกกว้าง ในตอนแรก ลูกเรือนึกว่ามันคือเรือดำน้ำรูปทรงแปลกๆ ของต่างชาติ แต่เมื่อมันลอยเข้ามาใกล้ พวกเขาก็ต้องช็อกสุดขีด เมื่อเห็นว่ามันมีแขนและนิ้วมือที่ขยับได้เหมือนมนุษย์ไม่มีผิด มีข่าวลือว่ารัฐบาลญี่ปุ่นสั่งเก็บเรื่องการค้นพบนี้เป็นความลับสุดยอด โดยหลายคนเชื่อว่ามันอาจเป็นอาวุธชีวภาพ หรือการทดลองที่ผิดพลาดที่โลกไม่ควรรู้ The Sea Eater ผู้กลืนกินทะเล The Bloop ตัวปากกว้างเสียงปริศนา และเอลแกรนมาฮาหนอนยักษ์จอมเขมือบ ทั้งหมดนี้พร้อมให้สะสมแล้วกับสัตว์ร้ายใต้ทะเลลึก SeaMonster สั่งเลยจิ้มที่ตะกร้านะ